ย้อนเส้นทางรักนัทอั้มจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันที่ต้องแยกทางยุติความสัมพันธ์ สิบห้า ปี เหลือไว้แค่เพื่อนที่ดีต่อกัน หลังมีกระแสข่าวลือที่ทำเอาแฟนคลับต่างตกใจไปตามๆกัน ซึ่งตอนนี้ก็มีความชัดเจนแล้ว หลังสาวนัทมีเรียได้เปิดใจถึงการยุติความสัมพันธ์การเป็นสามีภรรยากับอั้มอธิชาติแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และขออนุญาตไม่ตอบในเรื่องของสาเหตุ หากย้อนเส้นทางรักของอั้มอธิชาติกับนัทมีเรีย ต้องบอกว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่แฟนคลับส่งกระแสเชียร์หนักมาก โดยจุดเริ่มต้นความรักของอั้มนัททั้งคู่พบกันที่งานบุญ เพราะนัทนับถือหลวงปู่แลที่วัดพระทรง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งหนุ่มอั้มเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่แล้ว ทั้งคู่เริ่มต้นจากการชักชวนกันไปทำบุญ โดยก่อนหน้านี้ อั้มเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารแพรไว้ว่า รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ใช่ เมื่อก่อนเราอาจบังเอิญเจอกันตามที่ต่างๆ แต่พอความรู้สึกผมเริ่มเปลี่ยน ถ้าคุณนัดชวนไปไหนจะพยายามทำตัวให้ว่าง จัดคิวของตัวเองเพื่อให้ได้เจอ ทั้งที่ตอนนั้นยังเรียกพี่นัทอยู่เลย ซึ่งการจีบสาวนัทไม่ใช่เรื่องง่ายนัก อั้มต้องฝ่าหลายด่าน ทั้งเพื่อนๆและคนรอบตัวของนัท แต่อั้มก็ไม่ย่อท้อ อาศัยความดี การมีสัมมาคารวะเข้าหาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดของนัท จนเอาชนะใจทุกคนและผ่านทุกด่านไปได้ นัทเคยพูดถึงความรักของทั้งสองคนว่าอยู่กับอั้มแล้วสบายใจ ตัวอั้มก็เข้ากับคนรอบตัว และไลฟ์สไตล์ของนัทได้ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนพัฒนาขึ้นอย่างช้าๆ และพระเอกหนุ่มก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่าง เช่น เลิกดื่มเหล้า เลิกสูบบุหรี่ จนมาคบกันอย่างจริงจัง กระทั่งความรักสุกงอมนัทอั้มได้เข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว อั้มอธิชาติได้พูดประโยคหนึ่งในงานแต่งงานว่าการได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจดี ทำให้ตัวอั้มเองกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และสัญญาว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ หลายคนฟังแล้วซึ้งจนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่